เพราะนั้นผมขับรถไปเนี่ยบางทีคุยกันดีๆเนี่ยพอกลับมาอีกทีเอ้าลูกกระตุกแล้วเป็นไรเป็นไรเป็นไรครั้ง
อืมๆๆ
กระแทกฟุตบาท
แรกนะ
โอ้
แล้วก็สลบ ก็คือว่าตอนที่มีอาการนะคะเราก็จะไม่รู้ตัวเลย
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกเวียนหัวหรือยังไง
ค่ะ
นั่นแหละ คืออาการเริ่มมันมาแล้ว พอมารู้ว่าโอเคตัวเองเริ่มเป็นลมชักแล้วก็เริ่มไม่สบายใจกลัวแบบพอเราโตไปเราไปทำงานเนี่ยเขาจะไม่รับเพราะว่าเราเป็นโรคลมชักด้วยอย่างเงี้ยประมาณนี้
ค่ะ อือฮึ อา ทานไปประมาณกี่วันที่อ๋อมแอ๋มรู้สึกว่า เฮ้ย ร่างกายฉัน ฉันมันรู้สึกดีขึ้น
ประมาณสี่วันห้าวันประมาณนี้ค่ะปกติหนูเป็นคนพักผ่อนน้อย
อือฮึ
แล้วพอเรากินตัวนี้มาค่ะแล้วพอเราลืมตาขึ้นมารู้สึกว่าสดชื่นขึ้น
ค่ะ
แล้วก็
อือฮึ
ไม่ปวดหัวไม่เวียนหัวเลย
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่อำเภอคำตะกร้าค่ะ จังหวัดสกลนครค่ะ และวันนี้นะคะ ใครที่มีอาการของโรคลมชักนะคะ หยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์นะคะ ทั้งคุณพ่อและก็น้องนะคะ ที่มีอาการของโรคลมชักค่ะ คุณพ่อนะคะเป็นคนสั่งซื้อให้น้องทานนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะ น้องมีอาการอย่างไรบ้างนะคะ แล้วคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เมื่อเห็นลูกสาวนะคะ มีอาการขึ้นมานะคะ และเมื่อทานตัวบาลานซ์อีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้น้องช่วยแนะนำตัวนะ แล้วก็คุณพ่อแนะนำตัวหน่อยนะคะ ว่าชื่ออะไรตอนนี้ทำอะไรกันอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อออมแอมนะคะตอนนี้กำลังเรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ
ครับผมนายบุญพิชัยอิทธิสารครับ
คุณพ่อคะถามหน่อยค่ะว่าน้องอ๋อมแอมเนี่ยมีอาการมานานหรือยังคะคุณพ่อคะ
เกือบเกือบจะปีแล้วได้แล้วมั้งเกือบจะปีนะ
อืม
จะปีแล้ว
เกือบจะปีแล้ว
น่ะงั้นให้น้องอ๋อมแอมอธิบายก่อนแล้วกันว่าตอนที่มีอาการเนี่ยมันมันมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือว่าตอนที่มีอาการนะคะเราก็จะไม่รู้ตัวเลยค่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกเวียนหัวหรือยังไงนั่นแหละ
ๆค่ะ
คืออาการเริ่มมันมาแล้ว
มันคือก่อนก่อนที่เราจะชักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะ
แล้วทีนี้พอเราเริ่มเหม่อไปสักพักแล้ว แล้วพอเราได้สติขึ้นมามันจะเวียนหัว
อืม
เวียนหัวแล้วทีนี้เราไม่รู้ตัวเราก็จะสลบไปเลย แล้วก็พอเราเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มชักแล้ว เราพยายามจะพยุงตัวตัวเองขึ้นมา
ค่ะ อะฮะ
แต่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมค่ะก็สลบไปอย่างนั้นเลยค่ะ
อะฮะ อืม
ใช่
นะคะ คือเป็นบ่อยไหมคะอ๋อมแอ๋ม
บ่อยอยู่ค่ะ
เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณประมาณกี่ครั้ง
สามสี่ ครั้ง
โอ้เป็นบ่อยมากนะคะคุณพ่อบอกว่าเห็นกับตาตัวเองมาแล้วที่น้อง
บ่อยค่ะ
ครับครับ
เป็นรู้สึกยังไงบ้างตอนที่เห็นน้องเป็นพ่อ
โอ้โหใจหายเลยครับใจไม่ดีเลย
อือฮึ อือฮึ
ถ้าคนไม่เคยเห็นก็โอ้ตายนี่แน่มั้ง
<chuckles>
<laughs> ตายเอาไม่ได้เลย
อืม
ตกใจนะครับแรกๆนะ
ค่ะ
เห็นแล้วตกใจโอ้ยยาอยู่ที่ไหนเราจะหาเลยทีนี้
อือฮึ
เราก็ไม่เคยเจอ ประสบการณ์แบบนี้ใช่ไหมฮะแต่พอเจอแล้วโอ้ใจไม่ดีเลย
อือฮึ ค่ะ แล้วคุณพ่อมีการพาน้องไป ไปหาคุณหมอ
ก็ไปที่โรงพยาบาลใหญ่ก็ไปที่คำตะกร้าเนี่ยเขาส่งไปที่โรงพยาบาลจังหวัด
ค่ะ ค่ะ มีการทำ ซี ที สแกน อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ?
ก็มีนะ
มีค่ะ
อือฮึ
สแกน
ค่ะ
สมองว่ามีอะไรแบบผิดปกติหรือเปล่าค่ะ
อะฮะ
แต่พอมารู้ว่าโอเคตัวเองเริ่มเป็นลมชักแล้วก็เริ่มไม่สบายใจกลัวแบบพอเราโตไปเราไปทำงานเงี้ยเขาจะไม่รับเพราะว่าเราเป็นโรคลมชักด้วยอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็เลยพยายามหายากินให้หายภายในสามปีค่ะ
ค่ะ อือฮึ อา ค่ะ แล้วคุณหมอได้ให้ยา ให้วิธีการรักษาอะไรอ๋อมแอ๋มมาบ้างไหมคะ?
ให้มาค่ะก็คือหนึ่งก็คือห้ามนอนดึก
อืม
สองก็คือห้ามคิดมากสามแล้วก็กินยาให้ตรงเวลา
แต่ว่าอาการก็ยัง ยังมีมาอยู่เรื่อยๆ
ใช่ค่ะยังมีมา
ทีนี้ค่ะคุณพ่อขา มัน มันถึงจุดไหนคะที่คุณพ่อเลยหาอาหารเสริมมาให้น้องอ๋อมแอ๋ม
มันพอเห็นกับตาแล้วใช่ไหมล่ะที่เราใจไม่ดีเลยนะเอ้า
อือฮึ ค่ะ
อะไรที่มันมียาอะไรมาแล้วก็เข้าดูใน
อือฮึ
เสิร์ชหาใน Google ในแล้วก็หาดูหลายๆอย่างว่าเป็นลมแบบนี้แล้วมันมีวิธีทำยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระยะแรกทำแบบไหนมียาอะไรแก้ไขมั่งพอดีไปเจอยาตัวนี้
อือฮึ คือก่อนที่คุณพ่อ search เนี่ย ตอนที่ ตอนที่คุณพ่อ search แล้วกัน เจอ Balance E เลยหรือเปล่าคะ หรือว่า หรือว่าเจอตัวอื่นก่อน
มันก็มีมีหลายอย่างแต่เราดูว่าเออตัวนี้น่าจะเหมาะกว่า
ทำไมคุณพ่อวันนั้นถึงแบบปักหมุดที่ Balance E เลย ทำไมถึงสั่งตัว Balance E
ตัดสินใจเลยครับ
ค่ะ
ตัดสินใจลองดูว่าอันไหนจะต้องลองดูแล้วล่ะ
นะ ก็เลยสั่งที่ Balance E มาก่อนเลยครั้งแรกคุณพ่อสั่งมากี่กล่องก่อนคะ
ครับครับ กล่องเดียวครับ
นะ เพราะว่ายัง ยังไม่แน่ใจว่าจะช่วยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแล้วเราจะมาลองลองดูก่อน
นะคะ
ครับ
พอสั่งมาครั้งแรก อ๋อมแอ๋มทานวันละกี่ กี่ซองก่อนคะ
ตอนแรกก็ลองทานวันละหนึ่งซองแล้วหลังจากนั้นก็สอง
ทานไปประมาณกี่วันที่อ๋อมแอ๋มรู้สึกว่า เฮ้ย ร่างกายฉัน ฉันมันรู้สึกดีขึ้น
ประมาณสี่วันห้าวันประมาณนี้ค่ะมันรู้สึกแบบแบบเราพักผ่อนปกติหนูเป็นคนพักผ่อนน้อย
อือฮึ
แล้วพอเรากินตัวนี้มาค่ะแล้วพอเราลืมตาขึ้นมารู้สึกว่าสดชื่นขึ้นแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
ไม่ปวดหัวไม่เวียนหัวเลยค่ะ
อืม จากปกติมันจะชอบ
เวียนหัว
ชอบเวียนหัวปวดหัว แ
ใช่ค่ะ
อืม
ล้วมันก็ไปสู่อาการที่ลมชักได้
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ทานตัวนี้ อ๋อมแอ๋มทาน Balance E มากี่เดือนแล้วนะคะ
หนึ่งเดือนสองเดือนเอง
โอ้หลายเดือนเลยนะ
หนึ่งเดือน แล้วยังมี มีอาการลมชักขึ้นมาอยู่ไหมคะ
ช่วงนั้นมันห่างนะแอม
ก็ ห่างค่ะ
อือฮึ
ห่างแล้วไม่มีเลย
ช่วงที่
ไม่มีเลยนะคะ
ใช่ค่ะไม่มีเลยค่ะ
หลังจากที่ทานแต่ว่าขอถามอีกนิดนึงว่าแพงไหมคะ
ครับ
เมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้ค่ะคุณพ่อคะ
แต่ว่าแพงมันก็ไม่แพงเลยนะแต่ถ้าสำหรับคนไม่มีมันก็แพงอยู่
อือฮึ อือฮึ
แต่ถ้าตัวยาเขาใช้ได้ก็โอเคแล้วก็มันน่าจะใช้ได้ก็ราคานี้ก็ปกติ
อืม นะ ก็เทียบกับผลลัพธ์ที่ลูกสาวเรา
ครับ ครับ
ได้อะเนาะพ่อเนาะ
ช่วงนั้นเขาบอกว่ากินข้าวก็ก็ดีนอนหลับก็หลับลึกตื่นมาก็สบายแล้วก็เออดีใจเอ๊ะจะทำไงต้องหาเงินสั่งแล้วล่ะ
อืม อา
ตั้งแต่วันนั้นมาก็ยังยังไม่ได้สั่งเลย
เออ นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
อ๋อมแอมค่ะ คุณพ่อขา อยากให้ช่วยฝากนะคะ ถึงคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะเผื่อเขาว่ามีอาการลมชัก
ครับ
และกำลังหาข้อมูลหาทางออกไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้ที่ทานแล้วเห็นผลจริง
ครับ
นะคะ ฝากเลยค่ะ
นี่นะคะใครที่กำลังเป็นลมชักนะคะหรือรู้สึกว่าเวียนหัว เหมือนหนูนะคะ ก็สามารถมาทานอาหารเสริมตัวนี้ได้เลยนะคะ กินแล้วนะคะจะรู้สึกสดชื่นขึ้นในเวลาที่เราตื่นขึ้นมานะคะ อย่าลืมไปทานกันด้วยนะคะ ใครที่มีอาการเหมือนหนูนะคะ
สำหรับผมเองก็ได้ดูนะได้ศึกษาดูก่อนที่จะสั่ง ก่อนที่จะตัดสินใจนี้เราก็โอ้ นานพอสมควรแต่วันนั้นรีบเลยนะฮะตัดสินใจเลยเพราะว่าดูลูกแล้วมันน่าเป็นห่วง
ค่ะ อืม
ก็เลยสั่งมาด้วยฮะ สำหรับกล่องแรกนะที่สั่งมานะครับสองสามวันให้ลูกสาวดื่มเป็นประจำพอตื่นมาก็ถามลูกทุกวันนั่นแหละเป็นไงดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมเขาก็ว่าโอเคอยู่เราก็ดีใจนะดีใจเราชื่นใจเอ้ายังไงก็ต้องหาเลยล่ะสำหรับพี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านนะครับที่ฟังอยู่ขณะนี้นะครับถ้ามีลูกหลานของท่านมีอาการแบบลูกสาวของผม
ค่ะ อืม
ก็ลองลองดูนะครับเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ
อืม
บริษัทนี้เข้ามาถึงบ้านเลยวันนี้นะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง ทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อค่ะ น้องออมแอมค่ะ ถ้าสมมุติใครบอกว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่า เขาจ้างมาให้พูดหรือเปล่า บอกว่ายังไงดี
บอกว่าไม่ใช่หน้าม้าเลยค่ะ ไม่ได้โดนจ้างเลยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าคือเราเห็นผลลัพธ์เสริมดีๆมาแล้วค่ะ แล้วก็
อืม
โอเคเราพร้อมที่จะสัมภาษณ์เพราะว่าเราลองจริงๆแล้วนะคะแล้วเรา
ค่ะ
ก็เราเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทีมงานจะมานะครับพอพอเดือนที่แล้วเห็นโทรศัพท์มาบอกว่าพ่อบุญพิชัยอยู่ที่ไหนเขาก็เล่าอาการเขาบอกทางบริษัทจะไปหาแต่วันนี้ก็แปลกนะที่เขาโทรมาทำไมมาเร็วเหลือเกิน
<chuckles> อืม
ก็นึกว่าเออจะมาอีกประมาณเดือนหน้าหรือหลังปีใหม่
ค่ะ
เราก็ทำให้เราดีใจนะก็อาบน้ำรอเลยตัดหญ้าเสร็จอาบน้ำรอเลยวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีคำว่าหน้ามุมหน้ามานะครับ
เออ ค่ะ นะคะ
ลองดูนะครับลองดูลองนะครับไม่ลองไม่รู้นะครับ
ค่ะ เต็มสิบคะแนน คุณพ่อให้ Balance E ออมแอมให้ Balance E กี่คะแนนเนี่ย
โหร้อยเลยค่ะ
โอ
ยกให้หมดเลยครับยกให้หมดเลยครับ
้ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะออมแอมและคุณพ่อมากเลยนะคะ
ครับ ครับครับครับ
ที่ในครั้งแรกเปิดใจให้ Balance E ดูแลสุขภาพวันนี้เลย เอาไปเลยนะคะ Balance E นะคะ
ครับครับคุณคร
ดูแลสุขภาพันะคะ
บ
คุณพ่อกอดลูกหน่อย หอมแก้มลูกหน่อย เออ แก้วตาดวงใจนะ โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ ก็ใครนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วคนที่คุณรักนะคะ หรือว่าตัวคุณเองนะคะ มีอาการของโรคลมชัก อย่าลังเลอยู่เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นคำตอบ หวังว่าจะเป็นทางออกให้กับคุณค่ะ Balance E นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ มีอย.นะคะ มีฮาลาลที่ถูกต้องแน่นอนนะคะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหน จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะคะ ก็สามารถไปกดดูกันได้ค่ะ วันนี้ชิวนะคะ น้องอ๋อมแอมแล้วก็คุณพ่อขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เล่าเหตุการณ์หนักๆเลยมีมีตอนไหนบ้างที่แบบพ่อเห็นแล้วแบบโอ้ยใจ
อันนั้นคือเห็นครั้งเดียวใช่ไหมพ่อวันนั้น หรือว่าเห็นหลายครั้งพ่อ
มันหลายครั้งนะ
เราเห็นหลายครั้ง
เห็นแบบมีข้ามถนนแบบ
บางนั้นผมขับรถไปเนี่ยบางทีคุยกันดีๆเนี่ยพอกลับมาอีกทีเอ้าลูกกระตุกแล้ว
อืมอืมอืม
เป็นไรเป็นไรเป็นไรครั้งแรกนะ
กระแทกฟุตบาท
โอ้
แล้วก็สลบไปเลย
วันอีกวันหนึ่งนะไปโรงเรียนกลับมาเนี่ยบอกว่าเขาไปเดินพาเหรดใช่ไหมผมก็บอกว่าถึงโรงเรียนยังถึงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพ่อไปรับตอนนั้นอยู่ตลาดขายของอยู่
อือ ๆ ๆ
ทีนี้พ่อไปรับเขาบอกเดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่งมายังเหนื่อยอยู่เอาพักผ่อนก่อน อีกสักประมาณสักสิบนาทีโทรมาพ่อมารับก็ไปรับก็รถมอเตอร์ไซค์ไปเราก็ระวังนะเวลานั่งมานั่งมาพอจะถึงตลาดฟุตบาทเนี่ยรู้สึกว่าเขาล้มมาหาเราอย่างนี้ตึ๊บเราก็มองไปเขาก็ล้มลงไปเลยตกลงไปในรถดีแต่รถไม่ได้วิ่งเร็วอันนี้ถลอกปอกเปิก
อืม อา
โอ้เห็นแล้วตัว
เข้าใจเลยอะ
นี่นะผมจึงไม่ให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าไปกับเพื่อนไม่ให้ไปเลยเกิดไปล้มกลางถนนใหญ่ๆรถสิบล้มสิบล้อมา
อืม จ้ะ
โครมเอาเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วก็เลยห้ามเลยนะมอเตอร์ไซค์ยังไม่ขี่เลย
เข้าใจเลย อืม
บางทีผมไปส่งโรงเรียนนะขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็ก็บอกแอมรู้สึกไหม แอมเวียนไหมต้องถามเลยไปอ่ะ
<laughs> เข้าใจ เข้าใจเลย
พวกเขาจะเหม่อแล้วล้มไปไหนเราก็ไม่เข้าใจนี่เราก็โอ้
เข้าใจเลย อืม เข้าใจเลย
ถามถามถามน้องเอาน้องออมแอมหน่อยแบบครั้งแรกครั้งแรกจำครั้งแรกได้ไหมที่เป็น
โอ้โฮ จำได้เลย คือตอนนั้นหนูขึ้นรถรับส่ง แล้วหนูแบบกำลังดูโทรศัพท์ตัดต่อคลิปดี
อืม
ๆ แล้วทีนี้หนูก็สลบไปเลยแบบไม่รู้ตัว
อืม
แล้ว
เขาจะล้มทิ้งทิ้งทิ้งหน้าไปเลยนะ
อือ ๆ
อันนั้น
โดนอะไรก็ไม่รู้แหละโดนโฟมโดนไฟอะไรก็ไม่รู้แหละ
แล้ว แล้วก็พี่ พี่ที่อยู่บนรถอะเขาบอกว่า หนูอะชักแล้วแบบตาลอยขึ้น อย่างงี้
อืม
แต่ตอนชักเราไม่รู้สึกใช่ไหมเรา
นะคะ ไม่รู้สึกเลยค่ะ
ไม่รู้สึก
อืม
ใช่ค่ะ แล้วมารู้อีกที ก็คือตอนลืมตาได้ แต่ไม่สามารถพูดอะไรได้ พยายามจะแบบพูดออกมา แต่ก็พูดไม่ได้เหมือนเดิม
อืม
ผมก็ไปรับนะรับมาไม่ไปโรงเรียนไปวันนี้พอหายไปมาจะครึ่งชั่วโมงก็จะไปจะไปเขาก็ปกติแต่เราก็สังเกตดูได้นะเวลาเขาจะเป็นเอ๊ะวันนี้นอนดึกหรือเปล่าบางทีประตูห้องเขานอนอีกห้องคนละห้องเนี่ยผมต้องเปิดประตูไว้
ค่ะ ๆ
ตอนตอนเป็นครั้งแรกนานไหมครับกว่าจะไปหาหมอ
อืม
โอ้เป็น
โอ้ยเห็นมันเป็นครั้งแรกก็ ก็ช่วงนั้นปิดเทอมอยู่ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ปิดปิดเทอมอาทิตย์หนึ่ง
อ๋ออาทิตย์หนึ่งก็ไป
หลังจากอาทิตย์มาไม่ได้ไปหาหมอเลยรถนักเรียนมารับทีเนี้ย
ครับ
ไปล้มในรถเขาเลยรถเขาก็ส่งโรงพยาบาลผมก็ไปโรงพยาบาลเลยที
อ๋อ
หมอก็ถามเอ๊ะเขาบอกพ่อคุณพ่อคุณแม่เคยเป็นไหมเคยเป็นกรรมพันธุ์ไหมเราบอกเอ๊ะ
อืม
ไม่เคยนะไม่เคยมันเป็นได้ไงไม่รู้ผมก็คิดว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอเล่นโทรศัพท์
อืม
เยอะไปหรือเปล่าพักผ่อนน้อยไหมแล้วก็คิดไปเรื่อยนั่นแหละ
แต่ แต่สุดท้ายก็คือโทรไปถามแม่ค่ะ แม่แม่บอกว่า
อืม
แม่อะเคยเป็นตอนอายุ สิบสาม แล้วมาหายตอนอายุ สิบหกสิบห้า อะไร
พอดีย้ายเขามาทำปลูกบ้านเนี่ยผมก็ย้ายย้ายอะไรมาอยู่บ้านนั้น ไอ้เขาก็นอนข้างในก็เล่นโทรศัพท์ไอ้เราก็เล่นโทรศัพท์เอ๊ะเห็นลูกเดินผ่านเราไปเราก็ไม่ได้สนใจนะประมาณสักห้านาทีมันไปไหนมันมีสระน้ำตรงนั้นเราเป็นห่วงไปตกน้ำหรือเปล่า
อืม
พอดีเรียกอ๋อแหมมอ๋อแหมมเดินซกเซมาอย่างเงี้ย
อืม
มากอดพอปุ๊บเป็นอะไรเป็นอะไรเราก็ตกใจนึกว่าผีเข้าก็เรียกหาผี
<laughs>
ผีไล่ผีนาอะไรมันทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเลี้ยง จะเลี้ยงให้เนี่ยนะอย่างนี้น้องสาวก็ตกใจก็เรียกหาผี แต่มันนี่มันมันเป็นอีกบ่อยสองสามครั้งอีมันไม่ใช่ผีแล้วล่ะ
อ๋อ
ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลพอดีรถเขาไปส่งโรงพยาบาลก็เลยไปตามโรงพยาบาลเขาก็สอบถามอะไรใหญ่
อืม อืม คือ คือน้องที่สัมภาษณ์วันเนี้ยค่ะ เขา เขาไปเข้าเครื่อง ซี ที สแกน แล้วหมอบอกว่า สมองซีกซีกซ้ายทำงานหนักกว่าซีกขวา
ซ้าย
ก็เลยมีอาการของโรคลมชัก
อืม
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นี้อันนี้เราเราใช้ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะบำรุงประสาทบำรุงสายตาด้วย
อืม อืม
อ่าบำรุงสายตาด้วยใช่บำรุง
อืม
ใช่ค่ะ
ทำให้ทำ
สองอย่าง
ทีนี้
ทำให้หลับลึก
อืม
ครับ
หลับได้เต็มอิ่มอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่น้องบอกว่าตื่นมาแล้วสดใสก็อันนี้
ใช่ เออตัวนี้
ใช่
หลับลึกแล้วตื่นมามันก็แบบไม่
อ่า
อืมอืม
งัวเงีย